วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง ได้รับการประสานจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่น บ้านโนนสว่าง หมู่ที่ 7 ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ว่ามีโคกระบือของประชาชนในพื้นที่ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานไปยังปศุสัตว์อำเภอออกตรวจสอบ สาเหตุการตาย พบว่าเป็นโรคไข้ขาแข็ง โรคที่พบในโคกระบือได้ทุกอายุ แต่ลูกโคอายุต่ำกว่า 6 เดือน มักไม่แสดงอาการ กองสาธารณสุขจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบ และทำการพ่นยาฆ่าเชื้อในเบื้องต้น และประสานปศุสัตว์อำเภอตรวจสอบต่อไป กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง รายงาน